ลงแล้วครับพี่อ้ำนะครับ ถึงเวลาลงแล้วครับตอนนี้ มาดูเทคนิคเบสิกการเล่นของเขานะครับ ถ่ายทอดที่ช่องคลอดนะครับวันนี้ ช่องคลอดทำการถ่ายทอดโดนไปกี่เม็ดของมึงเมื่อกี้ สองศูนย์ ถือว่าไม่ โอเคฟอร์มใช้ได้ โอ้อยากถ่ายครับผมไอ้นี่ก็เจ้าแม็กนะครับ ยังไม่โดนบอลนะครับจะอ้ำนะครับ ที่เจ้าเน็ตนะครับให้บอลไปง่ายๆครับเจ้าเน็ต อยู่ที่โอเจียวหวานครับ นี่นะครับ นี่นะครับขยะนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเก็บ
เก็บด้วยนะครับเก็บเก็บให้หมดเลยนะครับถึงข้างหลังเลยนะทางนู้นน่ะ นี่ครับแข็งเด็กดีครับ
เด็กดีครับ
เด็กดีครับนั้น นั้นเด็กนรกครับนู่นนั่งอยู่นู่นสองตัว แก๊งนั้นเด็กนรกครับเดี๋ยวไปติดตามชมที่ YouTube นะครับเนี่ยพวกมัน สีหน้า ไอ้สองตัวนี้แหละครับที่ไทยให้ถ่าย คลิปวันนั้นถ่ายเล่นอะไรกันไม่รู้กลอกเล็กกลอกเล็ก
ไม่ใช่ครับ
นี่ครับโลครับ ไอ้นี้ก็ เจ้า เจ้าอะไรนะ
อะไรครับ
เจ้าตะวันสวัสดีหน่อยสวัสดีครับนะครับผมนี่นี่ นี่เจ้านันครับ อันนี้ก็คืออนาคตของบัวเชษชุดต่อไปครับนี่ ชุดนี้ครับตอนนี้ อะไรนะไอ้ นำตารางอยู่ใช่ไหม ที่หนึ่งของตารางอยู่นะครับของบอลยูสิบห้าสปมลี เนี่ยอนาคต อนาคตบอยชัวครับทางนู้นเขาเกิดอะไรขึ้นครับผม เขาเป็นอะไรกันครับ โอ้ยโดนบอลแล้วครับจูระไว้ โอ้มากับดวงครับ เจ้าแม็กครับเจ้าแม็ก เจ้าแม็กเจ้าแม็กเจ้าแม็กเล่นกล้องครับวันนี้ หายไปสองเดือนครับ ตัวไม่เห็นเลย ทุ่มโดยจานเหลิมครับ เล่นบอลง่ายครับ จับจังหวะหนึ่งแล้วก็จ่ายเลยนะครับ แล้วก็วิ่งทำทางไป โอ้โห ลูกนี้นะครับ เต็มข้อนะครับ นอนนิ่งเลยครับหมดสติไปเลยครับ ยิงพลาดเองนะครับ <laughs> ลูกนี้หมดครับ เสียดายมากครับ โอ้โห โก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 นะครับลูกนี้นะครับโอ้โห เต็มข้อเลยครับเจ้าป๋องนะครับ เคลียร์ก่อนเฮ้อเคลียร์ก่อนเฮ้อเคลียร์ก่อนเฮ้อ เต็มข้อเลยครับเจ้าป๋องยิงลูกเมื่อกี้ครับกล้องแพลนเกือบไม่ทันนะครับ
เก็บบอลเล่นน้อง เริ่มตั้งใกล้นะเริ่มกระเทือนบอลใต้นะ ช่วยด้านหลัง มา แม็กคืนดิแม็กคืนดิมาเน็ตบีบอมาดิเฮ้ย เออมามาอะไรวะ
ของน่าจะได้แชมป์นะครับ อะไร ชนะไหม ชนะบ่ ชนะ ออกทำไม กินน้ำจุ่มขนม โอ้โหลงมาก็ได้แชมป์เลยครับ นำนะ วางปูนกินนี่
นี่รวมไปกับซอลฟังนี่ ยับเลย
<laughs> สองพี่น้องเขานะครับรักกันมากนะครับสองพี่น้องเขา ได้แชมป์นะครับเรียบร้อยครับ